สวัสดีจ้า เฮามายกสะดุ้งอีกแล้วเด้อจ้ะ สิพามาเบิ่งว่ามันสิได้บ่ได้เนาะ ปลาซิวปลาขาว เบิ่งจ้าว่าสิได้บ่ ยกว่าหั้นก็ได้ ได้ปลาเข็งเด้อจ้ะ ได้ปลาเข็งกับปลาเข็งกับกุ้งกับปลาซิวที่เฮาเคยได้ล่ะจ้ะ บัดเดี๋ยวสิลงไป ยกว่าเฮาสิได้คือว่าหั้นบ่ โอ้ น้ำส่ำกับงวดที่มันมากที่เฮาได้ปลาขาวหลายๆ เลยจ้ะ น้ำมาก เห็นแล้วจ้ะ แต่บ่รู้ว่าปลาหยัง โอ้ ปลาซิวจ้ะ ปลาซิว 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 ปลาซิวจ้า เฮาตักกัน ตักยากๆ เอ้า แสดงว่าเทปลาบ่เข้าอันนั้นเด้นี่ บ่เข้าอันของ ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อยจ้ะ ปลาเข็งใหม่ ปลาเข็งใหม่ ปลาเข็งใหม่จ้ะ ปลาเข็งตัวสวยๆ หมู่นั้นมานำกันสามคนจ้ะ สองคนหนึ่งลงหม่องห้วยเทิงพุ้นจ้ะ แต่ว่าเฮาก็เลยลงมาหม่องเก่าหม่องเฮายกง่ายเนาะจ้ะเนาะ เจ้าดนๆ เฮิงๆ มันก็ถืกอยู่จ้ะ เฮาก็มีเวลาอยู่ฮอดบ่าย 2 เพราะว่าสิไปฮับหลานเนาะจ้ะ ฮับหลาน แล้วก็สิไปแว่เบิ่งหมู่เพิ่นยกสะดุ้งนำ เลาะอันทางไปอันฮับหลานน่ะ เพิ่นยกได้ได้จ้ะ มื้อเช้านี่ไปส่งหลาน ก็แว่อยู่จ้ะ แว่เบิ่งอยู่ แต่ว่าแถวบ้านเฮานี่ บัดปลาลงนี่ล่ะ มันสิหลาย แต่ยกส่ำเฮาสิพอได้กินได้หมกได้อูได้แกงใส่หน่อไม้ส้มให้ผู้เฒ่าแกงสิก็พอได้อยู่จ้ะ แต่ว่าหั้นบ่ได้หลายเนาะ มันได้มันก็ได้อยู่ สิให้มันได้อันหลายๆ คือหม่องอันปลาหลายๆ มันบ่ได้จ้ะ บัดปลา พันบัดปลาลงมันก็สิได้อยู่นี่ กุ้งเด้อจ้ะบัดนี้ กุ้งนะจ๊ะ กุ้งคือเฮาเคยยกนั่นแหละ ถืกกุ้งแด่ ถืกซิวแด่ หม่องที่ไปยกนำยายพุ้น เพิ่นก็ยกอยู่จ้ะมื้อเช้านี่ แต่ว่าคราวแลงนี่ไปนี่ล่ะ สิไปยกนำเพิ่น ยายที่อันอยู่แถวๆ ทางอันไปฮับหลานโรงเรียนจ้ะ ที่งวดก่อนเฮาไปยกนำเพิ่นน่ะจ้ะ เพิ่นก็ยกอยู่เด้ คนเต็มอยู่จ้ะ ว่าสิไปยกนำเพิ่นอยู่ บัดเฮาไปฮับหลานพุ้นล่ะ จ้ะ ไปเบิ่งกันเลย อุ้ยตาย ตำบ่อนมาแล้วพี่น้องว่าหั่น น้ำเลิกเด้อมื้องวดนี้ บ่อนมาว่าหั่นเป็นตาถืกแท้ เข้าสะดุ้งเฮาบ่ อู้ มาแล้วพี่น้อง มา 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 ปลาค่อน้อยจ้ะ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยจ้า กุ้งจ้ะ ปลาค่อน้อยกับปลาคับของกับปลาซิวจ้ะ น้ำหลายส่ำกับงวดที่เฮามายกอันน้ำมากครั้งแรกเลยจ้ะ เต็มเลย มึงมันบ่อนกายไปเด้ ตั้งจอบเอาจ้ะ สิได้อยู่ จอบเบิ่ง เวลามันบ่อนมาเฮาก็ค่อยยก พุ้นน่ะ พัดมาบ่ จ้า ปลาเข็งจ้า ปลาเข็งจ้า ปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลาซิวจ้า เข็งปลาซิว ปลาคับของ ถืกอยู่จ้ะ ส่ำนี้ก็โอเคละ ส่ำนี้ตลอด สุบาทสุบาท โอ้ย ซุเมื่อก็ได้กินแล้วเนาะจ้ะ ได้ไปแกงเนาะ ใส่หน่อไม้ส้มแล้ว แกงปลาเข็งน้อยใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บเหมือนหยังเด้ เอาอันสายอันนี้เพิ่นหลบก่อนจ้ะ เพราะว่ามันมาของ มันของ มันของ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาอันนั้น ของของเพิ่นเนาะ เฮามัดออกจากกัน ปลาบ่อนมาแล้วจ้า บ่อนมาแล้ว เข้าสะดุ้งบ่น้อ ทันสะดุ้งบ่น้อ ทันบ่ อุ๊ย ปลาน้อยจ้า บ่อนมาและจ้ะ สิทันปลาบ่ แนวน้ำพัดเนาะ มันไปเร็วจ้ะ เฮาก็ยกช้า ยกเร็วเดียวบ่ได้พี่น้อง อันขาสะดุ้งสิอันนี้ อุ้ย ถืกอยู่จ้า ถืกอยู่ ถืกอยู่จ้า อันปลาลูกคอกแหมพี่น้อง ปลาค่อน้อยอะแหม ได้อยู่จ้ะ แล้วก็ปลาซิว ปลาซิวมีแต่ตัวงามจ้ะ สวยๆ จ้ะ ตัวงามอยู่จ้ะ ปลาค่อน้อยเฮาน่ะจ้ะ มันบ่ได้ มันสิหลุดมือเนาะ ปลาตัวนี้น้อยดอกจ้ะ บ่แม่นปลาตัวใหญ่ เอายกกับปลาน้อยเนาะ เอางมแต่อันนี้ ปลาบ่อนมาบ่ โทรเอิ้นหมู่นั่นคือบ่เห็นมาบุ พุ้นน่ะ บ่อนไปแล้วพี่น้อง บ่อนไปแล้วจ้า เอายก ปลาซิว ลูกอยู่จ้า ปลาซิวจ้า ปลาซิวจ้า โอ้ บาดนี้ถืกหลายเติบจ้า ปลาซิวจ้า ปลาซิว ปลาซิวกับปลาขาว ถ้าบ่ตายก็สิอยากเอาไปปล่อยพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ตัวงามงามจ้ะ รอมันบ่อนมา เฮาก็ยก สั่งกางเกงอันขึ้นมาเพียงแอวพี่น้อง เป็นบูท โอ้ย เขาเจ้าส่งมาให้เป็นบูทสั้น ว่าสิเอามาไว้ใส่ยกสะดุ้งจ้ะ ปลาซิวจ้ะ ปลาซิว ปลาซิวกับกุ้ง กับปลาขาวหน่อยเด้อพี่น้อง ตัวสวยๆ ปลาซิวก็มีแต่ตัวสวยๆ อยู่จ้ะ ไข่สองไข่อ่องลองแองแลง จ้ะ บ่อนมา อุ้ย ยังนอนโดดพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาซิวจ้า ปลาซิว ปลาซิวสวยๆ ค่ะ โอ้ย คันถืกจังซี่ ได้หมกแน่นอนล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บเอานี่ เดี๋ยวเขาเสียบออกก่อนจ้า โอ้ย ป่งไปใส่ล่ะ ย้ายหม่องมัดอันนี้อีกก่อน หมู่นี่คือบ่เห็นโทรกลับมาน้อ กินปลาซิวแล้วพี่น้อง มีปลาซิวจ้า หันบ่ อัน มีหลายตัวนี่ มันสามสี่ตัวหนึ่ง รอด ยกไว้โพดเนาะ มันก็มาเป็นบาดคือกันล่ะพี่น้อง ปลามันก็มานำน้ำเนาะ ปลาบ่หลายอีหลี บ่ได้ถืกซุบาดเด้อจ้ะ มันมาเป็นบางบาด มันมาสบ น้ำพัดมันมา หม่องนี้ก็เป็นท่อน้ำเพิ่นจ้ะ เพิ่นใส่ด่างไว้ ใส่ตรงปลาไว้จ้ะ จักมันไผบ่เป็นผู้มาใส่ เจ้าของนาเพิ่นมาเฮ็ดเองบ่ หรือว่าเขาเจ้าเช่านาเพิ่นก็บ่รู้ ใส่ละ กุ้ง คือจั่งเห็นกุ้ง บ่ถืกจานหมดตาล คือกุ้ง โอ้ย ป้อนไปแล้วพี่น้อง โอ้ย ทันบ่เนาะ โง่มาบ่ เฮ้อ มันไปหนาเนาะ โอ้ มาทัน ทัน ทันจ้ะ ทัน ได้ตัวหนึ่งจ้า ตัวหนึ่งจ้า ตัวหนึ่ง ปลาเข็งจ้า เห็นบ้านบอดไหมล่ะ ตา ตา ยายเอิ้น ตาเพิ่นเอิ้นยาย โอ้ ยายเพิ่นเอิ้นตาไปเบิ่งท่อนาบ่ บ่ มันบุยมาพี่น้อง น้ำมาเป็นบาดบ่เหรอ บุยมา มีหยังมานำน้ำบ่ มีหยังมานำน้ำบ่ โอ้ย มีพี่น้อง มีปลาซิวพี่น้องจ้า โอ้ย ปลาซิวงามหลาย ปลาซิวงามงามจ้ะ ปลาซิวงาม ปลาซิวสวยๆ จ้ะ มันอยู่ไกลเนาะจ้ะ ก็สิบ่ค่อยเห็นปานใดจ้ะ แต่ว่าอันถืกดีอยู่จ้ะ ถืกปลาซิวหั่นล่ะ แต่ว่าบ่ได้ถืกหลายเด้ ถืกทุบาท บาทละนิดละหน่อย แต่ว่าเฮาก็ คือมันถืกส่ำนี้ล่ะจ้ะ มันสิได้หลายกว่านี้ก็บ่แม่น ซุเทื่อเฮาก็มายกก็ได้จังซี่ล่ะ ได้ส่ำนี้ล่ะ เฮาหันใช้เวลาโดนๆ ยก มาโดนๆ มันก็มาเป็นบาท ลางเทื่อก็บ่ถืก อีกบาท จ้า โอ้ย ส่ำนั่นล่ะยาย เอาสะดุ้งข่อยคือขาด ถืกปะ ถืกบ่ เออ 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 เอาคือกัน คือกันล่ะแม่ เออ ยายเพิ่นถามยายเพิ่นว่าถืกบ่ว่าซั่นจ้ะ เพิ่นก็ยกจะโดนแล้วมั้ง เพิ่นก็ถืก เพิ่นยกอยู่ท่อนาเพิ่น วันนี้เพิ่นใส่ตาไปเอาด่างใส่ท่อ เพิ่นว่าก็ได้ปลาซิวได้กุ้ง ปลาเข็งน้อยนะจ๊ะ ส่ำเฮาได้คือได้ คือเฮาได้นี่แหละ ได้บ่เบ็ด ซิดเบ็ดพ่อ ซิดเบ็ดได้บ่ บ่ ปลายังเหรอพ่อ เออ เพิ่นซิดเบ็ดนำจ้ะ ตาลาวเป็นผู้ซิดเบ็ด อันยายลาวเป็นผู้อันยกสะดุ้ง บาดนี้บ่มีเด้อพี่น้อง นี่จังซี่เห็นบ่ มันก็บ่ถืกจ้ะ บาดจังซี่ มันบ่ได้ถืกซุบาทเนาะ ขึ้นไปทางข้างบนจ้ะ โอ๊ย ตาย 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 ล้ม มาเบิ่งนำกันต่อจ้ะ ยกให้เบิ่ง ว่าหันถืกอยู่จ้ะ ปิดไปตั้งโดนเนาะ ปิดโทรศัพท์บ่ได้ถ่ายจ้ะ บ่ไปยกยกมาจ้ะ แต่ว่าปลาก็บ่อนมาอยู่จ้ะ เอาลูกจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานบัดเฮาเซาเมือบ้านพุ้นเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ สวัสดีจ้า ให้เบิ่งไกลๆบ่ได้เนาะจ้ะ ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ